ค่ะก็สิ่งแวดล้อมนะคะมันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวเลยมันคือสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะเอาคนออกมาแล้วก็ทำยังไงก็ได้ให้สิ่งแวดล้อมเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิมแต่มันหมายความว่าให้เราเนี่ยเอาคนเข้าไปแล้วก็ ทำยังไงก็ได้โดยที่ให้มีคนอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นๆแล้วก็สิ่งแวดล้อมเนี่ยมันจะดีขึ้น
ค่ะก็การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะก็เป็นเรื่องง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ขอเพียงแค่คุณมีความเข้าใจคุณคิดที่อยากจะลองทำหรือว่าอยากจะลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแค่เนี้ยคุณก็สามารถรักษาสิ่งแวดล้อมได้แล้วค่ะ
ง่ายๆก็เช่น หันมาใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ปั่นจักรยานแทนการขี่มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ คือนอกจากจะช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นแล้ว แล้วก็ยังได้สุขภาพที่ดีตามมาด้วย
ค่ะถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่คิดว่าอยากจะดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม คุณยังเป็นคนหนึ่งที่เริ่มมีความคิดนี้เราก็เชื่อว่าก็จะต้องมีคนต่อไปที่จะหันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากขึ้นค่ะขอบคุณค่ะ